ก่อนทาน้ำยา Stonewell Safe Step เนี่ยควรทำความสะอาดพื้นด้วยสบู่หรือน้ำยาทำความสะอาดทั่วไปนะครับแล้วก็ล้างน้ำยาให้สะอาดแล้วก็ทิ้งให้แห้งสนิทหรือว่าเช็ดให้แห้งสนิทหลังจากแห้งสนิทแล้วเนี่ยเราจึงสามารถทาน้ำยา Stonewell Safe Step โดยการจุ่มน้ำยาให้ทั่วใช้ผ้าอะไรก็ได้ครับหรือม็อบถูพื้นทั่วไปแล้วเราก็ทาไปที่พื้นเลยให้ชุ่มลักษณะเหมือนเรากำลังถูบ้านนะครับแต่ว่าให้เปียกชุ่มให้ทั่วเราก็ดูด้วยตานะครับตรงไหนที่ยังไม่ทั่วเราก็สามารถเติมน้ำยาหรือตรงไหนที่มันแห้งไปโดนลมเราก็จะเติมหลังจากนั้นเราจะทิ้งระยะเวลาให้ทำยากับกระเบื้องเนี่ยประมาณห้านาทีนะครับแล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาดโดยกระเบื้องที่เราแนะนำโดยทั่วไปเนี่ยเป็นกระเบื้องผิวมันเช่นกระเบื้องหินอ่อนแกรนิตต่างๆโดยจะเป็นโทนกระเบื้องสีสว่างถ้ากระเบื้องสีเข้มอย่างเช่นสีดำสีเทาดำสีน้ำตาลหรือสีไม้เข้มๆเนี่ยสีมันอาจจะจางลงซีดลงนะครับเราอาจจะทดลองบางจุดก่อนเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยดูว่าถ้าสีซีดจางลงเนี่ยแล้วสามารถรับได้ไหม